ไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างเหมือนกับคนอื่น ขอแค่มีคนที่รักอยู่ข้างๆเราก็พอแล้วเรื่องราวของพ่อหนุ่มสายเชิมที่ดันไปตกหลุมรักสาวฮอตและตามตื้อตามจีบจนได้แม่สาวฮอตมาเป็นเมียแต่มันก็ไม่ได้ happy ending ขนาดนั้นเพราะแม่สาวคนนี้ก็ไม่ได้มาตัวเปล่าแต่ดันมีมารหัวขนติดท้องมาด้วยแต่ก็ดีถือว่ามีของแถมและเรื่องราวความมึนของหนังเรื่องนี้จะเป็นจังไดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอเมียตูแต่ลูกใคร
คำเตือน
ที่ต่อไปนี้
นี่เป็นการสปอยหนังเราข้อมูลทั้งหมดเอามาหนังหน้าข้อมูลขึ้นจากโลกมนุษย์เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วย
จากใน ผิดพลาด หรือไม่ อย่า ใดเพราะผม
สปอยหนัง
ไม่ได้มาอ่าน
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่พ่อหนุ่มคนนี้เขามีชื่อว่ายูซังยอนเรียกสั้นๆว่าบักยูเขามีอาชีพเป็นนักแสดงขายสินค้าในช่องทีวีขายสินค้าที่มีการขายแบบถ่ายทอดสดซึ่งในตอนนี้บักยูก็กำลังแสดงเป็นผัวของแม่สาวคนนี้ที่มีชื่อว่าชินโซยอนเรียกสั้นๆว่าน้องชินน้องเป็นสาวสุดฮอตที่มีหนุ่มๆมากมายหมายปองและจ้องจะแดกน้องตาเป็นมันซึ่งในวันนี้บทของน้องชินก็ดันต้องมาป้อนของกินให้กับบักยูที่รับบทเป็นผัวทำให้บักยูเกิดอาการสั่นไหวและตกหลุมรักน้องชินณบัดนาวแต่ความรักเกิดจากการป้อนแต่น้องชินก็ไม่ใช่คนโสดเพราะกำลังคั่วอยู่กับบักพักโปรดิวเซอร์ประจำรายการโดยที่บักยูก็ไม่รู้เรื่องและคิดว่าน้องชินน่าจะโสดเพราะไม่เคยเห็นน้องชินสแวกแกกับใครเลยสักทีต้องเห็นกับตาถึงจะเชื่อซึ่งบักยูที่ชอบน้องชินแบบออกหน้าออกตาก็เลยยอมที่จะแสดงในบทที่ต้องมากินปลาแมคคอเรลซึ่งเป็นสิ่งที่บักยูแพ้แต่มันก็ต้องทนกินเพื่อจะได้ใกล้ชิดกับน้องทำให้บักยูคันยิกยิกมีหนำซ้ำหน้าตาของมันก็มีตุ่มแดงๆขึ้นเต็มไปหมดน้องชินเมื่อเห็นแบบนั้นก็กรี๊ดลั่นกองเพราะไม่คิดว่าหน้าของบักยูจะเป็นแบบนี้ใครมันจะไม่ตกใจ เวลาต่อมาบักยูก็มานั่งโก๊งกับ my friend ที่มีชื่อว่าเมียงโบแต่ก็ไม่ได้แค่โก๊งเฉยๆเพราะบักยูก็ขอยืมตังเมียงโบเพื่อน love เนื่องจากค่าคิวยังไม่ออกก็เลยไม่มีตังในการใช้ชีวิตซึ่งบักเมียงโบที่ไม่เคยได้ตังคืนจากบักยูเลยสักครั้งก็ยังจะหน้าด้านหน้าทนที่จะให้ตังบักยูยืมซ้ำแล้วซ้ำเล่าแถมยังให้จนหมดกระเป๋าพอรักเพื่อนสดๆเพื่อนกูรักมึงว่ะและพอยืมเงินยืมทองเสร็จไอ้สองตัวนี้ก็จะแยกย้ายเพื่อจะกลับบ้านไปพักไปผ่อนตามประสาของมนุษย์ที่ใช้แรงงานแต่ตอนนี้ฝนก็ดันมาตกหนักบักเมียงโบก็เลยให้บักยูกางร่มไปส่งที่ป้ายรถเมล์เพราะบักยูมีร่มแต่ก็เดินมันได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆบักยูก็เห็นว่าน้องชินที่มันแอบชอบกำลังติดฝนอยู่เหมือนกันมันก็เลยไล่บักเมียงโบออกไปจากร่มและให้มันวิ่งไปที่ป้ายรถเมล์เองเพราะจะไปกางร่มให้น้องชินอ้าวไอ้เพื่อนทรยศแต่เมื่อกี้น้องชินก็เห็นว่าเมื่อกี้บักยูเดินมาส่งเพื่อนแต่กลับกางร่มให้แต่ตัวเองโดยไม่ได้สนใจบักเมียงโบเลยสักนิดน้องชินก็เลยคิดว่าบักยูเป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัวน้องก็เลยไม่ค่อยจะชอบมันซะอย่างนั้น เวลาต่อมาน้องชินก็มานั่งกินข้าวกับบักพักและบอกว่าตอนนี้ท้องได้ประมาณ7 อาทิตย์เนื่องจากก่อนหน้านี้น้องชินกับบักพักสแวกแกกันแบบตายอดตายอยากทุกวี่ทุกวันถ้าไม่ท้องนี่สิแปลกแต่บักพักก็รับบ่ได้เพราะมันยังรักสนุกและก็ไม่ได้คิดจะจริงจังกับน้องชินตั้งแต่แรกเพราะมักม่วนอย่างเดียวมันก็เลยบอกให้น้องชินไปแงะลูกออกเพราะยังไม่พร้อมที่จะเป็นพ่อคนชอบสแวกแกแต่ไม่รู้จักป้องกันโง่กันทั้งคู่แต่น้องชินก็ไม่โอเค และยืนยันว่าจะเก็บลูกไว้เนื่องจากตอนที่ไปตรวจเธอได้ยินเสียงหัวใจของลูกดังตุ๊บตับตุ๊บตับเธอก็เลยสงสารเด็กและคิดว่าจะเลี้ยงเด็กคนนี้แบบ single mom เพราะพลาดเองก็ต้องรับผิดชอบเองแถมยังบอกกับบักพักอีกว่ากูจะไม่มาสแวกแกกับมึงอีกและมึงก็ห้ามมาสแวกแกกับกูด้วยทำให้บักพักคนชั่วดีอกดีใจเพราะมันก็อยากจะสแวกแกกับคนอื่นอยู่พอดีเข้าทาง เวลาต่อมาน้องชินที่รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตก็ดันคิดสั้นด้วยการชวนบักยูมานั่งกงทั้งที่ความเป็นจริงเธอไม่ค่อยจะชอบขี้หน้าของมันสักเท่าไหร่แต่แค่ไม่รู้จะคุยกับใครเฉยๆซึ่งน้องชินก็ถามอะไรไปเรื่อยจนได้เห็นถึงทัศนคติของบักยูที่มีความรับผิดชอบมากกว่าบักพักซะอีกทำให้น้องชินรับบ่ได้ที่บักยูผู้ชายกังๆมีความคิดกว่าบักพักหนุ่มหน้ามนคนชอบตอบเธอก็เลยมาที่สะพานเพื่อจะกระโดดพุ่งเหลาและไปเกิดใหม่เพราะชาตินี้มันน่าเบื่อแบบนี้ต้อง reset ระบบแต่ก็ยังไม่ทันได้พุ่งจู่ๆบักยูที่กำลังเมาเอก็โผล่มาถามว่าทำอะไรนี้น้องชินที่กำลังเศร้าก็บอกให้บักยูเข้ามากอดเพราะตอนนี้ต้องการความอบอุ่นสุดๆทำให้บักยูดีอกดีใจเพราะได้กอดกับคนที่มันแอบหลงรักโดยที่มันก็ไม่รู้เลยสักนิดว่าน้องชินเป็นอะไรและกำลังจะทำอะไรเพราะมันโคตรจะเมากงหนักไปหน่อย เช้าวันต่อมาบักยูก็ตื่นขึ้นมาในโรงแรมม่านรูดแบบที่ยังงงๆอยู่ว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นเพราะจำอะไรไม่ได้เลยมันก็เลยโทรไปหา reception ก็จะถามว่าเมื่อคืนนี้มันนอนในห้องนี้ได้ยังไงพนักงานก็เลยบอกว่าเมื่อคืนมึงมากับผู้หญิงและก็เช็คอินตามประสาของคนชอบสแวกแก๊กบักยูเมื่อได้ยินแบบนั้นก็คิดว่าเมื่อคืนนี้มันน่าจะสแวกแก๊กกับน้องชินแล้วแน่นอนทำให้มันดีอกดีใจปนกับความมึนงงเพราะจำอะไรไม่ได้เลยสักนิดเดียวสแวกแก๊กทิปแต่ถึงจะคิดไปแล้วว่าได้สแวกแก๊กแน่นอนบักยูก็ยังจะอยากให้น้องชิน confirm ว่าเมื่อคืนมันคือเรื่องจริงมันก็เลยโทรมาหาน้องและถามว่าได้สแวกแก๊กกันหรือเปล่าทำให้น้องชินตกใจและโมโหอย่างแรงเพราะความจริงแล้วเมื่อคืนเธอไม่ได้สแวกแก๊กเนื่องจากบักยูเมาเอและเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับแก้ผ้าแก้ผ่อนและก็นอนหลับไปเองแถมน้องชินก็ไม่ได้ชอบหรืออยากจะสแวกแก๊กกับมันเลยสักนิดเธอก็เลยกลับบ้านและปล่อยให้บักยูนอนหลับคนเดียวแต่บักยูก็ไม่รู้เรื่องและเชื่อไปแล้วว่าได้สแวกแก๊กแต่น้องชินน่าจะอายก็เลยไม่กล้าพูดความจริงแบบนี้ต้องซ้ำ เวลาต่อมาบักยูก็มานั่งกงที่ร้านประจำและเล่าเรื่องราวการสแวกแก๊กทิปให้กับบักเมียงบัวเพื่อน love ฟังแต่เจ้าของร้านนั่งกงก็ดันเป็นคนขี้เจือกและบอกกับบักยูว่าที่ผู้หญิงสแวกแก๊กแล้วห่างเหินก็เพราะว่ามึงไร้น้ำยาและไม่ได้เรื่องได้ราวและถ้าหากมึงอยากจะรู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็ต้องถามเรื่องนี้กับผู้หญิงแบบตรงๆว่ามีอะไรไม่ถูกใจหรือเปล่าลองไปถามดูอีกรอบและก็แน่นอนบักยูที่เป็นคนซื่อและได้รับการแนะนำจากคนขี้เจือกก็เลยโทรหาน้องชินและถามว่าการสแวกแก๊กในคืนนั้นมีอะไรที่เธอไม่ชอบหรือเปล่าและก็เหมือนเดิมนะครับน้องชินก็ด่าบักยูเป็นชุดเป็นชุดเพราะเป็นคนโรคจิตที่โทรมาพูดแต่เรื่องสแวกแก๊กกี่รอบกี่รอบก็เหมือนเดิมแต่เพื่อนสาวของน้องชินที่มีชื่อว่าขยองอาเรียกสั้นๆว่าน้องยองก็บอกว่าถ้าบักยูมันชอบมึงจริงๆก็ถือโอกาสนี้ให้มันมาเป็นพ่อของเด็กในท้องเนื่องจากสังคมเกาหลีรับไม่ได้กับการที่หญิงสาวอุ้มท้องแบบไม่มีผัวและมักจะโดนดูถูกดูแคลนราวกับว่าผู้หญิงคนนั้นก่ออาชญากรรมร้ายแรงสังคมแห่งการบูลลี่แต่น้องชินก็ไม่โอเค และบอกว่าบักยูมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ถ้าหากมันโดนหลอกและมารับรู้ความจริงมันคงจะน่าสงสารนะดูแต่ถึงน้องชินจะรู้ผิดชอบชั่วดีเธอก็ไม่สามารถต่อต้านกับเสียงในหัวและปีศาจด้านมืดในตัวได้เพราะมีความกลัวว่าจะถูกสังคมบูลลี่จากความมักม่วนของตัวเองน้องชินก็เลยมานั่งคุยกับบักยูและถามว่าทำไมมึงถึงมาหลงรักคนอย่างกูบักยูก็เลยเล่าทุกอย่างให้ฟังว่าที่มันตกหลุมรักก็เพราะว่าน้องชินป้อนหมูสามชั้นห่อผักในวันนั้นมันก็เลยคิดไปเองว่าน้องชินคือเมียของมันจริงๆตกหลุมรักเพราะหมูสามชั้นห่อผักน้องชินที่รู้แบบนั้นก็เลยบอกว่ากูท้องทำให้บักยูตกใจและคิดว่าเด็กในท้องจะต้องเป็นลูกของมันแน่นอนเพราะเพิ่งจะสวแกกทิปไปหมาดๆลูกผมครับลูกผมนั่นแหละครับหลังจากที่รับรู้เรื่องราวแค่วันเดียวไอ้สองตัวนี้ก็แต่งงานแต่งการกันและใช้ชีวิตด้วยกันแบบสายฟ้าแลบโดยที่บักยูหน้าเมินก็ยังไม่รู้จักนิสัยที่แท้จริงของน้องชินส่วนน้องชินก็ยังไม่รู้ว่าบักยูมันใช้ชีวิตยังไงและเป็นคนแบบไหนกันนี่อยู่ดีๆก็มาอยู่ด้วยกันเลยแต่ถึงทุกอย่างจะฉุกละหุกจนแทบจะตั้งตัวไม่ทันมันก็ทำให้บักยูมีความสุขที่ได้มาใช้ชีวิตกับสาวที่มันหลงรักจริงๆแต่ถึงจะได้อยู่ด้วยกันน้องชินก็ไม่ยอมให้บักยูสแวกแกกเพราะไม่ได้รักแต่แต่งงานเพราะความจำเป็น และในคืนนี้น้องชินก็ดันอยากจะกินไก่ย่างบาร์บีคิวกับหัวไชเท้าดองแบบอยากจะกินขึ้นมาดื้อๆทำให้บักยูที่กำลังหลับต้องออกจากบ้านกลางดึกและฝ่าฝนมาที่ร้านตาลุงขี้เจือกเพื่อจะซื้อไก่ย่างบาร์บีคิวตามที่เมียต้องการแต่ตาลุงก็บอกว่าตอนนี้มันดึกมากแล้วแถมกูก็ไม่มีถ่านที่จะเอามาย่างไก่ด้วยตาลุงก็เลยเอาไก่มาอบและราดด้วยซอสบาร์บีคิวแบบทำแก้ขัดไปก่อนแต่มันก็เหมือนจะดีเพราะน้องชินก็ชอบอกชอบใจและแดกแบบตายอดตายอยากแต่ก็ชอบใจได้แค่แป๊บเดียวบักยูมันก็โดนด่าเพราะลืมซื้อหัวไชเท้าดองมาด้วยบักยูก็เลยต้องไปซื้ออีกรอบเพราะไม่อยากให้เมียหิวไม่ได้หลับได้นอน เวลาต่อมาบักยูก็พาเมียมาอัลตราซาวด์เพื่อจะมาดูหน้าตาของลูกที่ความจริงไม่ใช่ลูกของมันรู้สึกตื่นเต้นและพอได้รูปอัลตราซาวด์มาแล้วมันก็เอามาอวดเพื่อนที่ทำงานบักพักที่มาเห็นแบบนั้นก็แสดงท่าทีไม่พอใจพอรู้ว่าเด็กคนนี้คือลูกของมันมันก็เลยแกล้งบ่นในสองตัวนี้และเรียกให้มาทำงานเพราะรู้สึกหงุดหงิดที่เห็นรูปลูกของตัวเองแม่งคนแบบนี้ก็มีด้วยซึ่งหลังจากนั้นบักยูคนหน้าเมินก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อปรนนิบัติเอาใจเมียก็คือไม่ว่าเมียจะต้องการอะไรจะยากจะเย็นหรืองี่เง่าแค่ไหนมันก็ไม่เคยบ่นและตามใจน้องชินทุกอย่างเรียกได้ว่าเป็นอภิชาติผัวที่ผู้หญิงหลายคนเฝ้าตามหาแต่ถึงมันจะดีสักขนาดนี้น้องชินก็ไม่ยอมให้บักยูสแวกแก๊กเลยสักครั้งและก็อ้างว่ากลัวไส้กรอกของบักยูจะเข้าไปรบกวนการใช้ชีวิตของลูกเดี๋ยวลูกตกใจแต่การที่บักยูทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับเมียสุดที่ love มันก็ทำให้บักเมียงโบไม่พอใจและคิดที่จะเอาเพื่อนคนเดิมกลับมาเพราะติดหอยมากเกินไปมันก็เลยวางแผนด้วยการมอมบักยูแล้วก็พามาที่ม่านรูดจากนั้นก็แสดงละครตบตาว่าเมื่อคืนบักยูเพื่อน love มาลอยสวแก๊กดักของมันทำให้บักยูโคตรจะงงเพราะจำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมอันนี้กูเมาถึงขนาดสวแก๊กดักของเพื่อนเลยหรอวะและในเมื่อเข้าแผนบักเมียงโบก็เลยขู่ว่าถ้าหากว่ามึงไม่อยากให้เรื่องการสวแก๊กดักไปเข้าหูของเมียมึงมึงก็จงมาทำงานบ้านให้กูแบบทำไปตลอดชีวิตรับรองว่าเรื่องจะเงียบและไม่มีใครรู้ถ้าหากว่าบ้านของกูสะอาดยอมเสียดักให้เพื่อนเพราะอยากจะให้บ้านสะอาดนั่นแหละครับบักยูที่ไม่อยากจะให้เมียรู้ก็เลยต้องปลีกเวลามาทำงานบ้านให้กับบักเมียงโบเมียคนที่สองชีวิตที่มีแต่เมียทิพย์ หลายวันผ่านไปบักพักคนมักม่วนก็ดำโผล่มาหาน้องชินเมียเก่านั่นก็เพื่อจะมากวนประสาทแถมจู่ๆมันก็อยากจะได้ลูกที่ตอนแรกไม่ต้องการทำให้น้องชินโคตรจะงงเพราะไม่รู้ว่าหัวสมองของบักพักคนมักม่วนมันประมวลผลแบบไหนกันนี่ปวดหัวกับมึงจริงๆและในเมื่อเป็นคนที่ชอบเอาชนะบักพักคนมักม่วนก็เลยมาเล่าความจริงให้บักยูคนซื่อฟังทำให้บักยูเสียอกเสียใจเพราะไม่คิดว่าจะมาโดนคนที่มันรักที่สุดต้มจนเปื่อยและในเมื่อทุกอย่างถูกเปิดเผยบักยูก็เลยบอกกับน้องชินว่าเราเลิกกันเถอะเพราะกูสเวกเก๊กด่าบักเมียงโบก็เลยต้องรับผิดชอบด้วยการไปทำหน้าที่ผัวให้กับบักเมียงโบสุดที่ love ดักสำคัญกว่าทำให้น้องชินโคตรจะงงเพราะไม่คิดว่าจะเป็นฝ่ายโดนบอกเลิกและก็ต้องงงซ้ำซ้อนเพราะเหตุผลในการบอกเลิกคือบักยูผัวกำมะลอสเวกเก๊กด่ากับเพื่อนซีของตัวเองไม่รู้จะตกใจเรื่องอะไรก่อนดีจากนั้นบักยูที่ไม่รู้จะไปไหนก็มาหาบักเมียงโบเมียคนที่สองแต่มันก็ต้องมาตกใจเพราะจู่ๆตาลุงกระเทยคนนี้ที่มีชื่อว่าเวโรนิก้าก็เดินออกมาจากห้องน้ำนั่นก็เพราะว่าลุงเวโรนิก้าเป็นเมียใหม่ของบักเมียงโบทำให้บักยูโคตรจะงงเพราะว่าเมียคนที่สองของมันดันกลายมาเป็นผัวของตาลุงกระเทยซะอย่างนั้นมีแต่อะไรก็ไม่รู้แปลกๆในขณะเดียวกันที่น้องชินที่กำลังสับสนกับชีวิตก็ยังจะหน้าด้านหน้าทนกลับมาอยู่กับบักพักคนมักม่วนและมันก็กลายเป็นเข้าอีรอบเดิมเพราะบักพักคนมักม่วนกำลังจะแต่งงานกับลูกสาวของท่านประธานบริษัทเพื่อจะใช้ไส้กรอกในการเลื่อนตำแหน่งจากตำแหน่งโปรดิวเซอร์มาเป็นเจ้าของบริษัทเองซะเลยไส้กรอกเลี่ยมทองทำให้น้องชินเสียอกเสียใจและมีปากมีเสียงกับบักพักคนมักม่วนแต่บักพักคนมักม่วนก็ดันเล่นแรงเกินไปทำให้น้องชินล้มและหมดเรี่ยวหมดแรงเพราะท้องกระแทกพื้นแต่น้องชินก็ไม่อยากจะมาตุยอยู่ตรงนี้เธอก็เลยโทรไปหาบักยูหัวหน้าเมืองที่เธอไม่เคยให้สแวกแก๊กและบอกว่ามาช่วยกูทีกูยังไม่อยากไปเกิดใหม่อาทีสแวกแก๊กทำเป็นห่วงแต่ทีแบบนี้ดันมานึกถึงกูแม่งโคตรใจร้ายซึ่งหลังจากนั้นบักยูก็รีบพาเมียสุดที่ love มาหาหมอที่โรงพยาบาลเพราะอาการโคม่าแต่ในระหว่างที่น้องชินกำลังทุรนทุรายอยู่ในห้องผ่าตัดบักยูก็มาที่สตูและก็ดิ่งมาสาวหมัดรัวๆใส่หน้าของบักพักคนมักม่วนที่บังอาจมาทำร้ายเมียของมันทำให้บักพักคนมักม่วนที่ไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวโดนกระทืบออกอากาศและต้องอับต้องอายไปทั่วประเทศมึงสมควรโดน1 ปีผ่านไปลูกสาวกำมะลอของบักยูก็ถูกบักยูเลี้ยงมาอย่างดีและก็มีอายุครบ1 ขวบแล้วและในขณะที่บักยูกำลังฉลองวันเกิดให้กับลูกสาวจู่ๆน้องชินก็ร้องโวยวายเพราะกำลังจะคลอดลูกอีกคนแต่รอบนี้ก็เป็นลูกของบักยูจริงๆนั่นก็เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุในวันนั้นน้องชินก็ยอมให้บักยูสแวกแก๊กแบบตายอดตายอยากเพราะแพ้ในความดีและก็ความรักที่บักยูมีให้กับเธอและลูกอย่างสม่ำเสมอทำให้ไอ้สองตัวนี้กลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราตามคอนเซปต์ของช่องเหมือนเดิมพระเอกได้สแวกแก๊กกับนางเอกมันต้องแบบนี้สิวะจะได้ไม่เสียเวลาดูและเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ